สวัสดีค่ะ โค้ชเอเอค่ะทยาพิรพัฒน์ถนอมวัฒนาวันนี้ได้รับเกียรตินะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ โอ พี พี อ่าข้างหลังเป็นโค้ชพันธ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานมากเลย เพราะตอนนี้ทีมงานยุ่งมากเลยอ่า
<laughs> เออ
เห็นเห็นแมสปิดอย่างนี้เดี๋ยวจำไม่ได้นะคะ โค้ชพันธ์ค่ะ
เออ
ชัชจิราพารวยด้วยออนไลน์ค่ะ
เอ
เอ๊
ไม่ค่อยได้
วันนี้วันวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Trinity Herbal นะคะ นี่
อืม
นักธุรกิจที่หลังจากเอาเอาตั้งแต่ตอนเช้าเลยดีกว่า
โหเยอะมาก
ตอนเช้าเราเรียนคอร์สอะไรคะโค้ชพัน
อ่าโค้ชเขาเรียกว่า coaching นะคะสามเดือนแสน
อืม
แล้วก็สิบเดือนล้านว้าว
เออ ถูกต้องค่ะเอ อแล้วตอนนี้มีคนที่กำลังจะเข้าเป้าแสนแล้วใช่ไหมแค่
ใช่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 
สี่
สี่สัปดาห์
สี่ สี่สัปดาห์แค่สี่สัปดาห์
จริงๆเราเรามามาเรียนแค่อาทิตย์ละวันแค่นั้นเองนะคะแค่เฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็สามชั่วโมงเอง
เออใช่ โอ้โหน้อยมาก
ไม่ได้ไม่ได้เรียนทั้งวันนะ พอช่วงบ่ายก็เป็น
เออ
โอ พี พี เนาะ
ใช่ใช่
การเปิดโอกาสทางธุรกิจอะค่ะตอนนี้เนาะโควิดมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันไม่ใช่ว่ามาอีกแล้ว
อ่า
มันอยู่กับเราตลอดชีวิต
มัน มันยังไม่ไปไหนเลยค่ะโค้ชพันธุ์มันยังมันยังไม่ไปไหนเลยนะ
มันไม่ไปไหนค่ะเออแล้วนี่เราจะสิงกันอยู่อย่างนี้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราจะสิงกันอยู่อย่างนี้เหรอคะอ่า
อ่ะอ่ะ คือวันนี้เนี่ยก็คือว่าโควิดมันยังไม่ มันไม่ไปแน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะอยู่ยังไงให้มีรายได้กับช่วงโควิดใช่ไหมคะโค้ชพันธุ์
ใช่ ใช่ใช่จริงๆแล้วตอนเนี้ยไม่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 ใช่เขาเรียกว่ามันเป็นทางรอดเลยนะธุรกิจของ Trinity เนาะเพราะจริงๆมันเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยแหละง่ายๆเนาะจากที่จะซื้อที่อื่นก็มาซื้อที่นี่แล้วถ้าซื้อแล้วมันสร้างรายได้กลับไปอ่ะดีไหม
ใช่ ดีค่ะ
เออนั่นแหละอยากเนาะอยากมี
ดีค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกว่าคนที่เข้า โอ พี พี นะ โอ พี พี คือเปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ กับ Trinity วันนี้เอก็เป็นวิทยากรนะคะ
ใช่ ใช่
ให้ความรู้เรื่องของ
โอ้ดีมากเลย
บริษัทนะ ระบบ IMTSmartLine ที่เราใช้ขยายธุรกิจกันอยู่นะคะเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ที่โค้ชพันธ์เนาะ ขยายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ทั่วไทยนี่ไปได้จริงๆนะเพราะว่า
อืม
พอเรามีสินค้าตัวใหม่อะโดยเฉพาะอาหารพืชเขาเรียกอาหารเสริมพืชอะโห work มากๆเลยเนาะ
อืม อืม
อืมแล้วทำตลาดอะคิดดูสิว่ามันไปช่วยลดต้นทุนของเกษตรกรเนาะค่าปุ๋ยก็ลงครึ่งหนึ่งลดต้นทุนทุกอย่างเพิ่มผลผลิตแล้วที่สำคัญคือมันมีรายได้กลับไปอะเวลามามามาช็อปที่ทรีนีตี้อะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา
เอ้ยขอโชว์หน่อยขอโชว์
ขอโชว์
ขอโชว์อาหารพืช
ไทยเกษตร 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 เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าไทยเกษตรนี่ อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะอ่ะเป็นพิตตี้ เป็นพิตตี้ อ่ะ เป็นพิตตี้ อ่ะ เป็นพิตตี้ อันนี้
อ่านี่ค่ะตัวตัวไทยเกษตรเรานี่
อ่ะ นี่นะคะ
นี่นะคะ ตัวเห็นไหมคะไทยนี่ไทยเกษตรเรานะคะนะเขาเรียกว่าอาหารเสริมพืชเนาะเหมือนคนน่ะ เหมือนคนนะคะพอกินอาหารหลักแล้วเนี่ย แต่ว่าอวัยวะหรือร่างกายที่มันเสื่อมอะค่ะ เราก็มีอาหารเสริมเข้าไปพืชก็เหมือนกันค่ะพอเขามีอาหารหลักแล้วเนี่ย แต่ถามว่าอาหารหลักเวลามันใช้ไปไม่หมดพืชมันก็ไม่โต ผลผลิตมันก็ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ มันพอมันผลผลิตไม่ได้อะค่ะ เกษตรกรมันขาดทุนน่ะเนาะขาดทุนแล้วก็ที่จ่ายจ่ายไปอะส่วนมากไม่มีรายได้กลับไปอะแต่ถ้ามาใช้ของไทยเกษตรของเราอะค่ะ มันลดต้นทุนหมดเลยเนาะโค้ชเดเนาะ
ใช่ใช
ที่สำคัญแล้วมันเห็นผลไวมากเลย
่
เขาบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเวลาเราพ่นน่ะ ฉีดพ่นไปค่ะ มันเขียวเลย นอนเฝ้าได้เลย
อืม
เขียวอือเลยนะคะพืชน่ะ
<laughs> คือแตกแตกใบอ่อน แตกใบอ่อน
อ่าไม่พืชที่มันใกล้แบบว่าออกเหลืองๆอ่ะ ที่เห็นมาต้นข้าวโพดอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ ที่มันแบบว่าไอ้นี่แล้วอะใกล้ตายอะค่ะ
โอ้โหเห็นเลยว่า เขียว
ใกล้ตายเขาก็ไปฉีดเนาะสี่สิบแปดชั่วโมงก็เริ่มเขียวขึ้นมาเลย เริ่มเขียวขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดชุดไทยเกษตร <laughs> อ่ะโอเคเอาไปก่อน
อ่าอ่า อันนี้อันนี้เราให้
โหกำลังฮอตมากเขาเอาไปถ่ายรูปตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่เดี๋ยวเอให้ดูด้านหลัง อ่ะโค้ชพันพาเพื่อนดูด้านด้านหลัง
อันนี้คือผู้ร่วมธุรกิจนะคะ
อันนี้
จากการที่มากินมาใช้นะคะ
อ่า
แล้วก็
อืม
พอสินค้ามันดีตอบโจทย์ค่ะก็มาเป็นรายได้อีกหนึ่งกระเป๋านะคะ
อืม
แล้วก็เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันโดยเฉพาะวันอาทิตย์นะคะเยอะมากนะคะ
อืม เออ เยอะมากๆเลืยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังฮอตและเป็นที่ต้องการของตลาดมากทีตี้นะคะ
อ มอืมเป็น ใช่ใช่ใช่
บอกเลย ตอนนี้เรากำลังโตมากๆเลยนะ
ใช่
โตมากๆใช่
เราเราอยากแนะนำเนาะเพราะว่าถามว่าธุรกิจที่เขาเรียกว่าถึงแม้ว่าจะน้องใหม่แต่ก็ไม่ใหม่นะเพราะเขาปีที่ห้าแล้ว
อ่า อ่าสวัส
เนาะถ้า
สสวัสดีเพื่อนๆก่อน
โอ้มาเข้ามาทั้งหมดสองร้อยท่านละ
สวัสดีค่ะโอ้ยสามร้อยกว่าท่านแล้ว สวัสดีค่ะ ส่งสติกเกอร์ ถ้าได้ยินเสียงชัด ภาพชัดนะคะ ส่งสติกเกอร์มาให้เอกับโค้ชพันนิดนึง
อืมเดี๋ยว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 ขอดูขอไปดูตรงโทรศัพท์เจ๊แป๊บ
อ๋ อ อ่ะ อ่า ได้ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็นักธุรกิจเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะว่า โอ้มาเนี่ยข้างด้านหลังนะคะ ก็มาจากหลายจังหวัด แพร่ก็มีนะคะ จังหวัดแพร่ก็มีก็เดินทางมาเรียนคอร์สนะคะ คอร์สสามเดือนแสนสิบเดือนล้านนะคะ ด้านหลังพี่สองนี่พี่สองด้านหลังพี่สองนะคะ ก็เป็นผู้ป่วยพาร์กินสันนะบอกเลย แล้วก็ใช้สมุนไพรธนทรดีมาก พอใช้สมุนไพรธนทรแล้วตอบโจทย์ จากที่เขาหมอบอกว่าให้ใส่หมวกกันน็อกนะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วเดินสบายป๋อเลยเนี่ย เป็นสูตรนะข้างด้านหลังนะคะ อ่า เดี๋ยวเอจะพาพาเยี่ยมชมแล้วกันพาเยี่ยมชมคนที่ มาร่วมธุรกิจกับเรานะคะอ่ะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศนิดนึง เอออันนี้พี่ตั๊กนะคะสายออนไลน์ นี่อันนี้ครูพี่กรณ์นะคะเมื่อเช้าเพิ่ง train กันไปสดๆนะคะพี่กรณ์ ครูไปก่อน
อ่าตอนนี้เรากำลังช้อปปิ้งผ่านมือถือด้วยระบบ
อ่าอ่ะ
ไอ เอ็มที Smart Line เอออยากให้ดูนะคะว่าตอนนี้ค่ะพี่มาลัยจะมาช้อปปิ้งนะคะ ผ่านมือถือง่ายๆค่ะ สามารถสามารถซื้อสินค้าในระบบเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาบริษัทก็ได้ อยู่ตรงไหนก็สามารถช้อปปิ้งได้ค่ะ
อันนี้แชมพูอย่างเดียวนะ
นี่ตอนนี้ ตอนนี้พี่มาลัยกำลังช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมียาสีฟันที่ผสมถั่งเช่านะคะ แล้วก็แชมพูเห็นไหมคะมีการหยิบใส่ตะกร้า อ่า แล้วก็เสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเพิ่มแล้วอันนั้น
อ่า
เหลืออีกตัวหนึ่งไทยเกษตร
อ่าไทยเกษตรใช่ไหมไทยเกษตรอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าใหม่ค่ะแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ
เนาะ
เข้าออกได้สบายค่ะของเราอ่ะ <laughs> อ่า
บอกว่ารุ่นไหนเจนไหนก็ใช้ก็สามารถทำได้
ใช่ ใช่
เอาตัวทดลองนี้นะเออ
อ่าได้ได้ได้ อันนี้ได้ยี่สิบไร่แล้วนะคะ ตัวทดลองเนี่ยเอ้ย
โอ้ใช้เป็นปี
เอ้ยได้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 กี่ไร่นะตัวทดลองของเราอะ
มันก็ใช้ไป
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่นะคะ ตัวชุดทดลองของเรา ตอนนี้เรามีชุดขนาดทดลองเนาะที่ใครยังไม่เคยใช้อยากไป
อ่าเอาตัวแล้วต่อไปเราดำเนินต่อนะ
อ่า พี่มาลัย อ่าใช่
ตัวทดลองตัวทดลอง
อ่าเรียบร้อยละหนึ่งหนึ่ง
อ่าพี่ อ่าหยิบหยิบใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะ
หยิบแล้ว
อ่าโอเคนี่ไงคะ
ไม่ไม่อยู่นะ
ดำเนินการต่อ อ่า อันนี้กำลังช้อปปิ้งอยู่นะ พี่มาลัยมีซื้อแชมพูครีมนวดยังมีอยู่ใช่ไหมคะอ่า
อืม
แชมพูหนึ่งยาสีฟัน
สองแล้วนี่หนึ่ง
สองหลอดเดี๋ยวนะยาสีฟันสองหลอดโอ้สุดยอดเลย
หลอด
แล้วก็จะมีตัวอาหารพืชไทยเกษตรขนาดทดลอง
อืม
ทดลองนี่คือได้ยี่สิบไร่นะคะ เวลาผสม เสร็จปุ๊บก็
ส
พี่อ่า
สั่งซื้อเลย
สั่งซื้อได้เลยค่ะ
อืม
แหมเห็นไหมคะ ง่ายๆผ่านมือถือนะคะ เห็นไหมว่า
อ่าอ่ะพี่มาลัยโชว์หน่อยค่ะโชว์กับ
เรียบร้อย
อ่ะพี่มาลัยระบบ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนี่
เช้าผ่านมือถือนะคะ
ผ่านระบบ นี่โอเค
อ่า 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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะดู อ่า เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
เห็นไหมคะว่าพี่มาลัยนะเจนไหนไม่สำคัญนะคะสำคัญที่ว่าอยากได้ไหมเห็นไหมพี่มาลัยก็เป็นตัวอย่างนะคะเมื่อกี้ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านระบบ IMTSmartLine ง่ายไหมแค่สั่งซื้อเหมือนเราช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะที่เป็นแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มที่เรารู้จักนะลาลาอะไรช็อปช็อปอะไรสักอย่างเนี่ยนะ <laughs> ไม่เอ่ยชื่อนะคะก็เราก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านมือถือเครื่องเดียวนะกับ IMTSmartLine ของเรานะคะวันนี้นักธุรกิจมากหน้าหลายตาก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราบริษัทของเรานะคะอยู่ที่ พหลโยธิน สี่สิบแปด อ่า ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ เรียนเชิญมาเที่ยวบริษัทเราได้ บริษัทเรากว้างขวางค่ะ มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันที่ ที่สามารถ มาคุยพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็มีนักธุรกิจมากมายเลยที่ประสบความสำเร็จจากบริษัท Trinity เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะ ยังเปลี่ยนแปลงครอบครัวตัวเองด้วย ทำคนเดียวสบายทั้ง ครอบครัวแบบนี้ดีไหมคะ เออ เดี๋ยวลองดูซิว่ามีนักธุรกิจคนไหนจะพูดคุยกับเราบ้าง เดี๋ยวลอง ไปถามเขานิดนึงนะ ถามเขานิด อ่ะ น้องจิ๊บนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าน้องจิ๊บพูดเลยค่ะ
โอ้ ก็อันนี้เมื่อกี้ โอ้ยนี่อะไรสาธุ สวัสดีค่ะ พี่ทองเปลี่ยนสาธุชาตินะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่บริษัท Trinity Herbal นะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมาก เกษตรกรเนี่ยจะต้องจับตัวนี้เลยค่ะ ตัวไทยเกษตรเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมี center ที่ภาคใต้แล้ว
เนอะ
เออ ก็ถามเพราะว่าชาวสวนปาล์มหรือว่าชาวสวนยางอะนะคะ ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาจะต้องซื้อปุ๋ยกันทุกปีอยู่แล้ว แล้วต้องใส่กันเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่เลยอะค่ะ ตัวเนี้ยค่ะของเราอะจะช่วยลดต้นทุนปุ๋ยนะคะ แล้วก็ เอ่อจะช่วยเพิ่มผลผลิตเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยได้เงินคืนในระบบเยอะมากๆ
อืม
อันนี้นะแค่ชาวสวนบอกต่อเนี่ยเขาก็ได้เงินคืนแล้ว
อ๋อ
อืม
เราอย่าลืมนะว่าระหว่างระหว่างรอผลผลิตอ่ะ
ใช่ อืม
เราสามารถมาจำหน่ายเป็น
ใช่ค่ะ
center เนาะ
ใช่ค่ะใช่
center อาหารพืช เออเห็นแล้วเมื่อกี้เป็นอาหารพืชนะคะ
ใช่
center อาหารพืช
อันนี้สำคัญมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้พี่บุญเทียมพี่บุญเทียม
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอ่อ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ใช่
เอ่อ พิมพ์มาให้เอนิดนึง ถ้าเสียงชัดพิมพ์อะไรดีพิมพ์แปดมาก็ได้
พิมพ์แปดพิมพ์แปดโอเค
พิมพ์แปดมาก็ได้เนาะ
แต่อันนี้อยากจะบอกก่อนว่าใครมาก่อนนะคะ ได้พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะ
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อสว
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ สวัสดีพี่พัชรีนะคะโอ้
อ๋อสวัสดีค่ะพี่พัชรี สวัสดีค่ะ
สี่ร้อยกว่าท่านแล้ว
โอเค โอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรูปรวมกันแล้ว
เดี๋ยวอัดคุยไปก่อน
ก็ตอนนี้มีใครมาแล้วบ้างนะ อืม สวัสดีนะคะ หนึ่งร้อยท่านในห้องส่งนะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยว อันนี้ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศนะ เดี๋ยวจิ๊บจะให้ดู ทุกวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะพบเห็นอากาศแบบนี้กันทั้งหมดเลย อืม อันนี้นะคะ คือนักธุรกิจชาว Trinity ของเรานะคะ ที่มารวมตัวกันนะคะ ในวันอาทิตย์เนาะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนซื้อของ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คนนักธุรกิจนะคะ ที่อยู่กับเรา อ่ะ นี่โค้ชเอเอเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้นะ โอ้โห ไทยเกษตรอยากจะบอกเลยว่าดังมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองแป้เนาะ เมืองแป้แห่ระเบิด ตอนนี้กำลังจะมี center ภาคเหนือแล้ว ส่วนที่ภาคใต้ก็กำลังจะมี center ภาคใต้ค่ะ ใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยรู้ตัวว่าทำเกษตรกรเนาะ แล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยอยู่แล้ว แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้สำคัญมาก ใครซื้อไปก่อน ไม่ ไม่ต้องรอนะคะ ว่าผลผลิตเนี่ยจะออกหรือเปล่า แนะนำนะคะ ว่าให้ซื้อตัวอาหารพืชของเราเนี่ยไปวางไว้ก่อนได้เลย ต่อแค่คุณเอาอาหารพืชไปวางอะค่ะ ก็ได้เงินคืนแล้ว อันเนี้ย อยากจะให้ทุกคนนะคะ รีบจับจองพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลามันโตเนี่ยรวดเร็วมาก โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรูปรวมกันแล้ว
โอเค อุ้ย เอาแมส แมสเราไปไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แมสแมสแมส เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรูปรวมกันแล้วนะคะ เป็นนักธุรกิจ Trinity ของเรา
เออ พอดีเมื่อกี้ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปเนาะ
ใช่ใช่
ไปถ่ายรูปเพื่อสร้างโปรไฟล์ อ่า สร้างโปรไฟล์
อืม
อยู่ที่นี่รับรองสวยหล่อกันทุกคน แล้วก็มาเจอนี่น้องอะไรนะ
<laughs> จิ๊บค่ะ จิ๊บจิ๊บ
เออ น้องจิ๊บนะคะ แต่ว่าชื่อ nickname อะไรนะ
nickname บิยองเซ่
บียองเซ่ <laughs> nickname บียองเซ่นะคะ เดี๋ยวพาให้เจอผอนิดนึง
ได้เนี่ยนะอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรูปลง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรูปลุงแล้ว เออ เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ผอแป๊บหนึ่งนะเอา
ว่าพี่จะเออได้พี่ให้เขาสามคน
อืม ออเดอร์รัวมาก นี่นี่นี่ เขากำลังสั่งซื้อ <laughs> สั่งซื้ออาหารพืช เออ สั่งซื้ออาหารพืช โอ้ สุดยอดเลย กำลังสั่งซื้ออาหารพืชนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่า อ่ะ พี่บุญเทียม อ่า นักธุรกิจเมื่อกี้ที่เข้ามาใน โอ้โห กำลังดูสดๆเลยใช่ไหม อ่ะ สัมภาษณ์พี่บุญเทียมหน่อย มาจากที่ไหน
อ่าผมมาจากจังหวัดแพร่ครับเจน
โอ้ มาจากจังหวัดแพร่ ที่แพร่มี center แล้วใช่ไหม
ครับกำลังจะเกิด center ที่แพร่ครับ
โอ้ กำลังเสิร์ช center ที่แพร่ แล้วยังไงมีความประทับใจอะไรที่มาทำธุรกิจกับ ที เอ็น ที
เคยมีความอบอุ่นครับเป็นแบบกันเองแล้วได้มีอ่าประสบการณ์และมีสิ่งดีๆที่เราไม่เคยเจออะเราเปิดตัวออกมาปุ๊บเราได้เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยที่ได้เปลี่ยนแปลงอันดับแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงคือความคิด
อืม โอ
ความคิดทางด้านสมองแล้วก็ทางทางอะไรทางร่างกายและทางรูปลักษณ์
้ อืม
และเปลี่ยนแปลงก็คือด้านครอบครัวด้วยครอบครัวครอบครัวได้ได้อยู่ใกล้กันได้ได้
อืม อ๋อ
พูดคุยกันเยอะขึ้นได้ปรึกษากันเยอะขึ้นกับ
อ๋อ โอ้ ดีมากเลย
การที่ทำกับคลินิที่นะ
อ๋อ
ได้คุยได้ปรึกษากับลูกกับเมียอย่างว่าเราทำอะไรไม่ไม่ค่อยเก่งหรือว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ
ลูกสาวก็ได้คุยด้วยเออแฟนก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้ช่วยกันดูจุดตรงนี้ก็ได้ได้ความอบอุ่นกับครอบครัวด้วยอ่า
สุดยอดมากเลย เหมือน อ๋อ เหมือนเอาง่ายๆ พอเราทำธุรกิจเราอาจจะทำโซเชียลไม่ค่อยเก่ง
ใช่ฮะ
ลูกสาวก็อ้าวพ่อทำอย่างนี้เออ
อ่าเพราะว่าลูกสาวมาคราวนี้ก็เป็นว่าครอบครัวเราได้ มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก
นะครับ
อันนี้เป็นผลพวงนะคะ จากการทำธุรกิจนะเอออันนี้เป็นแบบว่าเปิดใจจากพี่เทียมเลยนะคะว่าทำทีที่มีเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็ได้สานสัมพันธ์นะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งด้านอื่นๆเนาะให้ลูกให้อะไรอย่างเงี้ยช่วยเนาะอันนี้ถ้าใครมีคุณลูกนะคะ ให้รีบให้คุณลูกมาศึกษาธุรกิจนะ แล้วก็มาช่วยคุณพ่อนะ
เงินล้านแน่ครับนะ
ใช่ไหม
ครับ
โอเค ขอบคุณพี่บุญเทียมค่ะ เห็นไหมคะว่า อ่า เห็นไหมคะว่าวันนี้เนี่ยคนที่มาร่วมธุรกิจกับเรา เราไม่ได้บังคับนะคะ เขามาด้วยใจแล้วเขาเห็นพลังงานของเรานะคะ ที่สามารถส่งต่อแบบง่ายๆได้ เห็นไหม วันนี้ก็เกิด การที่เข้ามาเอง ตัดสินใจลงมือทำเองนะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะมา เอาคนไหนอีกคนนึง พี่เหมียวดีกว่า พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เหมียวนี่ต้องบอกก่อนว่าตัดสินใจไปมาจากแคมป์นะคะ แคมป์ใช่ไหมแคมป์พัทยาที่ทีตี้เป็นไงบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ อ่า ถ้า ถ้าได้ไปสัมผัสแล้ว อ่า จะได้รู้ว่าความสนุกมีจริงสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง
เออสนุกสนานได้ความรู้แล้ว แอบถามนิดนึงได้ใส่ชุดว่ายน้ำกับเขาไหม
ได้ <laughs> เกิดมาไม่เคยได้ใส่เลยนะคะ
<laughs>
ชุดว่ายน้ำ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต
เอออยู่กับทีนิตี้ดีไหม
ดีค่ะ
อ่า
อ่าอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเข้ากลุ่มเรานะคะ ถ้ามีโอกาส
เออเดี๋ยว พี อาร์ ตัวเองเลยว่าติดต่อพี่เหมียวได้ที่ไหน
อ่า เบอร์เลย
อ่าเบอร์บอกเบอร์ไปเลยอ่ะ
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สองแปด หกศูนย์สี่สาม ติดต่อได้ทุก เมื่อเลยค่ะ
เออเฟซเฟซบุ๊กอะไร
เฟซบุ๊กก็คณาพรนะคะ คณาพรเลิศมังกรค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณพี่เหมียวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปเที่ยวกับทริปพัทยานะกับทีตี้แล้วก็โหหลุดเลยเขาบอกว่าไปแล้วสนุกแล้วมีความสุขมากอยากร่วมธุรกิจกับทีตี้เลยเห็นไหมมันก็จะ ง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวให้แอบดูนะตรงนี้ แอบดูตรงนี้นะคะกำลังสั่งซื้อนะ กำลังสั่งซื้อ กำลังสั่งซื้อกับบริษัทนะคะเห็นไหม อันนี้คุณนาวนะคะแม่เลี้ยงนาวจากทีมแพร่นะคะ ก็มี center แล้วนะที่ทีมแพร่นะคะอำเภอลองนะ ก็สามารถไปสอบถามทางพื้นที่ได้นะคะว่า center อยู่ตรงไหนนะเออเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมจัดกิจกรรมกัน นะ เดี๋ยวเออาจจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะไลฟ์สั้นๆเนอะเพื่อให้หายคิดถึงกันเนอะทาง เอ แล้วก็โค้ชพันธ์นะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงเพราะว่าทีมงานเยอะมากเดี๋ยว ทีมงานเยอะจริงๆนะคะ เราก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมธุรกิจกับเรา แล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกลังเลสงสัยนะ คุณรับลิงก์ไปก่อนนะ IMTSmartLine บอกเลยว่ามันฟรีนะคะ มันฟรีแล้วก็จับจองพื้นที่ทองคำไว้ก่อน ถ้าวันหนึ่งเนี่ยทีตี้ของเรานะคะ เป็นที่ฮอตเอ่อตอนนี้ก็ฮอตอยู่แล้วนะ เอบอกเลย ถ้าฮอตกว่านี้นะคะ คุณอาจจะ มาที่หลัง นึกภาพออกไหมคะว่า มาก่อน ได้ก่อน มาหลังก็ได้หลังเหมือนกัน วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อโค้ช เอ เอ ค่ะมาทาง Facebook ของ เอ ก็ได้นะคะทยาพิรพัฒน์ถนอมวัฒนา หรือว่าทางเพจครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income ปั้นได้ หรือทาง YouTube ก็ครูเอสั่งจิตคิดบวก Passive Income นะคะ วันนี้เราจะร่วมสร้าง ความเป็นไปได้ ร่วมสร้างสังคมที่ดี ร่วมกันแบ่งปันนะคะ สินค้าดีๆ บริษัทดีๆ เครือข่ายดีๆ ที่ทุกคนสามารถไว้วางใจกับที่นี่ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ